ไม่ติดเลยนะ <laughs> ดูแลตัวดีนะดูแลตัวดี ค่อยออก
เดี๋ยวนี้ตรงไหนที่กักกันตัวยกมือขึ้นครับ
ตอนนี้นะฮะ
จากการถูกกักกันตัวอยู่ที่บ้าน
ไม่ออกมาสองคนเข้าขอสามชุดได้ไหม
ได้ฮะได้ได้
นะครับเราพูดหมายถึง ผู้ที่ ผู้ที่ รับรักษาตัวอยู่ที่บ้านและถูกกักกันตัวนะครับ ครับเอ่อเอ่อถ้าเอ่อถ้าท่านอยู่ด้านหลังขอยกมือขึ้นนะครับเราท่านจะได้ มารับไปก่อนนะครับ เพราะวัตถุประสงค์ของที่ท่านผู้บริจาคทั้งสองท่านนะครับท่านต้องการที่จะ
จะไม่พอพี่ขอคนละชุดก่อนนะครับ
ช่วยเหลือกับผู้ที่ติดเชื้อโควิด
จิ๋วค่ะที่เมตตา ขอบคุณค่ะข้าวของที่ให้มาขอขอบคุณ
มีน้ำมีอะไรก็พูดไป
ขอให้ร่ำให้รวยอย่าได้เจ็บอย่าได้ไข้นะคะ